ครั้นสมัยที่พระโพธิสัตว์ได้เสวยชาติภพเป็นหลานชายอยู่ในพระนครพาราณสีนั้น ครอบครัวหนึ่งปรองดองกันมานานแล้วระหว่างพ่อและลูกชาย จวบจนลูกชายได้มีภรรยามาเป็นสะใภ้ให้แก่พ่อ และได้หลานชายมาสืบทอดตระกูลต่อนั้น ครั้นนานวันเข้าสะใภ้คิดกบฏต่อพ่อสามี ด้วยเพราะว่าพ่อสามีไร้ซึ่งประโยชน์ในการช่วยเหลืออันใด มีแต่เพิ่มภาระให้นางเสียมากกว่า ไม่ว่าจะการกินอยู่ นางต้องคอยจัดที่นอนให้ คอยทำอาหารให้แก่พ่อสามีได้กินทั้งสามมื้อ พ่อสามีนั้นแก่ชราแล้ว ไม่สามารถช่วยทำงานอันใดได้อีก เพียงสิ่งนี้ที่ทำให้นางไม่ชอบใจแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งทำให้นางต้องรังเกียจเป็นอย่างยิ่ง คืออาการเจ็บป่วยของพ่อสามี พ่อสามีนั้นเป็นอัมพาตเดินไม่ได้มาหลายวันแล้ว ด้วยเหตุที่ตกลงไปในห้องครัว เพราะต้องการจะหากินเอง ไม่ให้เป็นภาระแก่สะใภ้ที่บ่นว่าอยู่เรื่อยมา นางสะใภ้ใจดำดั่งสีนิล ไม่เคยคิดถึงเรื่องบุญแลบาปกรรม จึงปั่นหูให้สามีตน นำพ่อที่ให้กำเนิดไปฝังยังป่าช้า ครั้งแรกสามีนางไม่เห็นด้วย เพราะผู้คนจะครหาว่าเนรคุณ อกตัญญู ภรรยาจึงกล่าวว่า พี่จ๋า บ้านเราใช่ว่าจะมีฐานะดีเสียเมื่อไหร่ ลำพังพี่ ฉันและลูกก็หากินพอประทังไปวันๆ กินหรือก็ไม่เคยอิ่มเลยสักมื้อ แล้วนี่พ่อของพี่ยังมาเป็นผีคนเป็นอีก จะตายไปเสียทีเดียวก็ไม่ได้ ต้องมานอนหายใจให้คนอื่นเฝ้าดูแล ให้เดือดร้อนอยู่ทุกนาที ฉันเองไม่มีเวลาจะมาดูแลพ่อของพี่หรอกนะ เอาไปฝังที่ป่าช้าในป่าลึกกันเถิดพี่จ๋า นางสะใภ้กล่าวแก่สามี ถ้าพี่ทำอย่างนั้น ผู้คนจะกล่าวหากันไปทั่วว่าเนรคุณและอกตัญญู พ่อให้ชีวิตมาอยู่ถึงเพียงนี้แล้ว ยังไม่รู้สำนึกในบุญคุณอีกหรือ สามีกล่าวอย่างหนักใจและกังวลนัก โดยมีลูกชายได้นั่งอยู่ เอาอย่างนี้สิพี่จ๋า เราประกาศให้ทั่วไปว่าจะพาพ่อของพี่ไปทวงเงินลูกหนี้ที่ยืมไป เมื่อกลับมาพวกเราถูกปล้นไม่ได้คืน โจรมันปล้นเอาทรัพย์ไปยังไม่พอ ยังฆ่าพ่อของพี่ให้ตายจากไปด้วยสินะ เพียงเท่านี้ผู้คนก็ไม่กล่าวหาว่าพี่เนรคุณแล้ว นางสะใภ้กล่าวอุบาย เมื่อสามีได้ฟังแล้วยินดีนัก เพราะอุบายนี้ช่างแยบยลทำให้คนไม่นินทา อันลูกชายนั้นได้ยินเต็มสองหู นึกในใจว่า แม่ของตนนี้ช่างใจดำหนักหนา ทำร้ายปู่ที่ลำบากทางกายา และยังทำร้ายใจของท่านอยู่เรื่อยมา เห็นที่จะต้องคิดอุบายกลับให้แม่ได้รู้ค่าแห่งการกตัญญู เมื่อนั้นหลานจึงเข้าไปหาปู่ในตอนดึกสงัดนัก แล้วบอกเหตุแห่งความตายในวันพรุ่งให้ปู่รู้ ปู่นั้นน้ำตาไหลหลาก เสียใจจนแทบเสียสติ กระทั่งไม่ได้หลับนอนทั้งคืน รุ่งอรุณฟ้าแจ่มใส นางสะใภ้ร้องตะโกนบอกชาวบ้านให้รู้ความว่าจะพาพ่อสามีไปทวงหนี้ตามแผนการในบัดดล หลานชายช่วยกันหามแคร่กับพ่อตน แล้วเดินไปในป่าดงที่ห่างไกล เมื่อถึงยังที่หมาย ผู้พ่อมองชายแลมองขวา เห็นแล้วว่าปลอดผู้คนจึงสั่งลูกให้วางปู่ลงในทันที จากนั้นจึงขุดดินทำหลุมสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆ เมื่อได้ขนาดพอเหมาะจึงเร่งขุดให้ลึกลง ตะวันเริ่มคล้อยแสง แดดเริ่มร่มลมเริ่มตก ยามอัสดงใกล้มาถึง ความเงียบเหงาก็เข้ามาเยือน อนิจจาหนอ ลูกกำลังจะฆ่าพ่อแล้วหรือ พ่อเฝ้าเลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่แรกเกิด เรารู้จักกันในวันนั้นเป็นต้นมา พ่อรักเจ้า เจ้าก็รู้อยู่ว่าพ่อรัก แม้ชีวิตพ่อนี้ก็พร้อมพัก มอบให้เจ้าได้เสมอ ยามเจ้าร้อง พ่อร้องไห้ยิ่งกว่า ถ้าเจ็บแทนได้ก็อยากเจ็บแทนเจ้าสินะ ยามเจ้าป่วย พ่อนี้ช่างโศกนัก ชีวิตพ่ออยากป่วยแทนเจ้ายิ่ง ลูกเอ๋ย เจ้ารู้หรือไม่ วันเวลาพ่อนี้อยู่ไม่นานนัก ชีวิตเจ้ายังเหลือเวลาอยู่อีกมากหนอ แต่ชีวิตของพ่อหมดเวลาไปนานแล้ว ที่เหลืออยู่มันก็แค่สังขาร เพื่อรอกรรมมากำหนดไป หลานชายมองหน้าปู่ที่น้ำตาไหลนองอย่างน่าสงสาร เพราะเวลาปู่นั้นจะกล่าวอะไรก็กล่าวไม่ได้แล้ว และมองเห็นการกระทำของบิดาอย่างขุ่นเคืองใจ จึงกล่าวว่า ท่านพ่อ ท่านขุดหลุมสี่เหลี่ยมทำไมหรือ บุตรแกล้งถามความ พ่อจะขุดหลุมฝังปู่เจ้าในตรงนี้สิลูกพ่อ ปู่เจ้าคงอยู่อีกไม่นานนัก ไม่อยากให้แกต้องทรมานอยู่ต่อไป เพราะบ้านเรานี้ก็ไม่มีเงินพาแกไปรักษา ให้แกอยู่ต่อไปให้ทรมานทำไม เสียเวลาเปล่าๆ บิดากล่าวตอบลูกชายอย่างไม่สะทกสะท้านใจ ท่านพ่อไม่กลัวบาปอย่างนั้นหรือ ฝังปู่ทั้งยังมีชีวิตอยู่ มันเป็นกรรมที่ตามติด ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าเชียวหนาพ่อจ๋า บุตรกล่าวเตือนบิดา แล้วช่วยเอาจอบมาขุดดินอีกหลุมหนึ่งใกล้ๆกัน ให้บิดาได้แลเห็นในการกระทำ บิดาทั้งอึ้งในคำกล่าวของบุตร และนึกสงสัยนักในการกระทำของบุตรที่กำลังขุดหลุมอยู่ จึงถามบุตรในทันใด เจ้าทำอะไรอยู่ ขุดหลุมทำไมอีกหลุมหนึ่งล่ะลูกพ่อ บิดาซึ่งถามออกไปอย่างน่าสงสัย ฉันขุดหลุมนี้เอาไว้ก่อน เพื่อเตรียมพร้อมในวันหน้า จะได้พาท่านพ่อมาอยู่ใกล้ปู่ จะได้สุขใจหนา บุตรกล่าวประชดแก่บิดา เหมือนสายฟ้ามาฟาดบาดหัวใจ บิดายืนนิ่งพูดไม่ออก ลูกแห่งตนกำลังเตือนตนให้ได้สติ ให้รู้คิดและรู้กตัญญู ลูกแห่งตนกำลังฉุกตนขึ้นจากนรกชั้นร้ายแรง เพราะภรรยาของเขานำพาให้ไป เป็นบาปกรรมแท้ๆที่ได้ทำกับพ่อตนในคราวนี้ จึงเข้าไปร้องไห้กอดอย่างน่าสงสาร และได้คิดในบัดดล จึงชวนลูกหามปู่กลับบ้านในทันที นางสะใภ้ดีใจนัก จากไปคราวนี้พ่อสามีคงไม่ได้กลับมาอีกตลอดไป นางจึงทำอาหารมาเลี้ยงใหญ่ ครั้นเห็นสามีและบุตรจึงวิ่งไปรับในทันที แต่เมื่อเห็นร่างปู่อยู่ด้วยจึงร้องด่าในทันใด ฝ่ายสามีนางนั้นได้สติมาจากป่า เห็นภรรยาร้องด่าพ่อตนก็ให้นึกโกรธ จึงชี้นิ้วต่อหน้าแล้วด่าไล่ให้นางออกไปไม่ต้องกลับมาอีก นางสะใภ้ตกใจนัก ด้วยทิฏฐิจึงจากไปตามคำกล่าว เมื่อนานเข้าสามีเริ่มมีหญิงสาวมาพัวพัน นางได้ข่าวจึงรีบกลับมา ร้องไห้ขอขมาทางพ่อสามีและสามีตน จากนั้นจึงได้อยู่โดยปกติและไม่คิดทิ้งพ่อสามีอีกต่อไป ทางเฝ้าปฏิบัติเป็นอย่างดี ถึงเวลาปู่นี้จึงจากลาไปชั่วนิรันดร์นั้นแล